ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อนายกฤษณาวดีศิริศักดิ์ครับ
อายุเท่าไหร่
ยี่สิบย่างยี่สิบเอ็ด
เป็นคนที่ไหนอ่ะ
เป็นคนมุกดาหารครับ
แล้วตอนนี้ทำอะไร
ตอนนี้ทำเพลงเป็นจริงเป็นจังครับ ทำเพลงปล่อย เรื่อยๆในช่อง
เพลงที่ปล่อยอ่ะ ปล่อยช่องไหนบ้างอ่ะ
ตอนนี้ก็จะมีลงสองช่องครับ ช่อง Hurricane กับช่อง Rifle Made in ที เอช
มีผลงานอะไร มีผลงานอะไรบ้าง
ก็ผลงานก็มีเยอะมากครับ ทั้งเพลงกลุ่ม เพลงเดี่ยว เพลงฟีด แต่ถ้าคนรู้จักเยอะๆหน่อยก็ เพลงไรเฟิร์น เพลงตรงที่เดิม เพลงสถานะแทรกซึม เพลงแบบนี้ทุกที โอ้มีเยอะครับ
ทำมากี่ปีละ
ทำเพลงมาสองปีกว่าครับ
แล้วทำไมทำเพลงอ่ะ
เพราะว่า ชอบและ ก็เลยทำมันครับ แค่นั้นเอง
ชอบใคร ไอดอล ไอดอลอ่ะ
ILLSICK ครับ ถ้าในประเทศไทย ในต่างประเทศก็เป็นช่วงๆครับว่าอินอยู่กับอะไร
แล้วช่วงนี้ก็อินกับศิลปินคนไหนอ่ะ
ก็มี Lil Baby Lottie Lit
อ๋อ
Lil ที เจ อะไรเงี้ยครับ ช่วงนี้
เอ เค เอ ได้มาจากไหนอ่ะ
มาจากชื่อปืนครับ เพราะว่าพ่อก็ชื่อปืนเหมือนกัน แล้วลุงบอกว่าลุงเป็นคนตั้งให้ว่าแบบว่า ลูก ไอ้พ่อชื่อปืน ลูกก็น่าจะชื่อปืนเหมือนกันอะไรเงี้ย แล้วทุกคนชอบก็เลยชื่อไรเฟิลมา
อ๋อ
จนถึงทุกวันนี้ครับ
เพลงที่ชอบที่สุด
โอ้ถ้าเพลงที่ชอบ ที่จริงก็ชอบทุกเพลงที่ทำออกมานะครับ แต่ว่าที่ ที่มีชอบมากๆเหมือนกับว่าแบบ เป็นผลงานที่แบบว่าทำออกมาจากใจจริงก็น่าจะเป็นเพลงไรเฟิร์นครับ
แล้วทำไมต้องชอบเพลงนี้อ่ะ
ก็แต่งง้อแฟนครับ ตอน <laughs> แล้วไม่คิดว่ามันจะมีคนฟังเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ย ก็เลยชอบมากแบบดีใจ เดี๋ยวจะทำเพลงไรเฟิร์นเป็น Official นะครับผม ตอนนั้นแต่งง้อแฟนมันยังแบบว่า ไม่ค่อยสมบูรณ์อะไรเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ก็จะกลับมาทำให้มัน ทุกอย่างเป็น Official ครับ
ช่องทางการติดตาม
ตอนนี้ก็ติดตามได้ทาง Instagram แล้วก็ใน YouTube ครับ มีช่อง Hurricane กับช่อง Rifle Made in ที เอช แล้วก็ ไอ จี Rifle Sniper ครับ
แล้ววันๆทำอะไร
วันๆก็
เออ โอเค ไปละ
โอ้โห แต่งเพลงครับ ไม่ก็นอนเปื่อยหาซีรีส์ดูทำนู่นทำนี่ไปเรื่อย ทำงานบ้านอะไรเงี้ย พ่อศรีเรือน
ปิดท้าย
ก็อยากให้ติดตามกันนะครับ ว่าจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์หรือว่าเพลงใหม่ออกมาอะไรยังไง ติดตามได้ที่ Rifle Made in the Head กับช่อง Hurricane นะครับ แล้วก็ ไอ จี Rifle Sniper นะครับผม ฝากติดตามด้วย ไปมึงได้เวลาตัดแล้วมึงอ่ะ
วันวันทำอะไร
มึงมึงมากดหยุดให้กูดิ
วันวันทำอะไร
ฮะ
วันวันทำอะไร
วันๆก็เล่นหำตัวเองครับผม <laughs> เราเล่นเราเล่น
ก็หยุด
ก่อน